สวัสดีครับ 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 สวัสดีวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ เปิดอาหารสมองช่วงเช้าๆนะฮะ รับชมแต่สิ่งสวยๆงามๆนั่งจิบกาแฟที่เก่าที่เดิมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ กดติดตามด้วยนะฮะ โอ้โหเช้าๆแบบนี้มารับอาหารสมองรับความสวยความงาม รับชมความสวยความงามอีกหนึ่งรายการนะฮะ รายการนี้เป็นเหรียญมงคลบารมี106 ปีนะฮะ มงคลมหาบารมี106 ปี หรือเสมาแกะสดนะฮะ ปี 2566 เป็นหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเกจิ5แผ่นดินที่อยากจะนำเสนอวัตถุมงคลของท่านนะฮะ ตอนนี้มาแรงมากๆนะฮะ มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ ไปไม่พูดเยอะจัดไปจัดไปอีกหนึ่งรายการ ผมมีอยู่5เหรียญนะฮะ รายการนี้ผมมีเก็บอยู่5เหรียญ เดี๋ยวจะพารับชมหนึ่งรายการก็แล้วกัน นี่เคาะกระดิ่งเรียกทรัพย์เรียกคนหน่อย จัดไปที่รักจ๋ารายการนี้ ดำๆแบบนี้มืดๆแบบนี้ ไปรับชมกันเลยอัดจืบอัดจืบ นี่คือรายการที่39นะฮะ โอ้โห รายการที่39นะฮะ ดูรายการที่39เป็นเนื้อชุบ black rhodium นะฮะ โคมทองลงยาจีวรนะฮะ เป็นชุบ black rhodium นะฮะ โคมทองลงยาจีวรเนี่ยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะ ตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อ โอ้โห เสียงก็ดีนะ จะไปเดอะไวท์นะฮะ จะไปรายการไม่หมดหนี้ ไม่หมดหนี้ดีกว่าพี่ นี่นะฮะ นี่คือ black rhodium นะฮะ รายการที่39นะฮะ black rhodium โครมทองลงยาจีวร เป็นเสมาแกะสดนะฮะ เกจิ5แผ่นดิน เป็นหลานแท้ๆของพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขันนะฮะ โอ้โห นี่คือหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะพี่นะ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราช เห็น เขา บอกว่าปีหน้าจะ ชะลอการจัดสร้างนะฮะ1 ปีเต็มๆเลยนะฮะ อยากเก็บรายการนี้ รีบเก็บด่วนเลยนะฮะ โอ้โห ดู ดวงตาคมๆแบบนี้แบ็คแบ็คโหดๆสายโหดดู ลงยาจีวรสวยๆนะฮะ สวยมากเป็นอีกหนึ่งรายการในการออกแบบนะฮะ ทีมงานมืออาชีพ โอ้โหเงาวับจับใจเลยพี่ ดู ดูเส้นหลังตึงๆนะฮะ ประกันแท้ให้ทุกรายการนะฮะและเลขโค้ด2หลัก50นะพี่นะ50โอ้โห ดู2566 50 106ปีหลวงปู่อิ่มหรือเสมาแกะสดโอ้โห พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนสวยงามอารมณ์เจาะอารมณ์เจาะชอบก็จัดจะประหยัดทำไมเราวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธาโอ้โหพระใหม่รายการสวยๆแนะนำให้เก็บอีกหนึ่งรายการนะฮะเป็นเหรียญเสมาแกะสดนะฮะมงคลบารมี106ปีนะฮะ สวยๆแบบนี้ไม่เก็บถือว่าพลาดนะเวลานี้โอ้โห ปีหน้าจะชะลอการจัดสร้างแล้วนะพี่นะท่านอายุ106ปีแล้วเป็นเกจิ5แผ่นดินนะฮะแนะนำให้เก็บ ทาง บางท่านก็เก็บทางพุทธพาณิชย์นะฮะบางท่านก็เก็บเพื่อ ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่ว่าจะเก็บแบบไหน ต่างคนต่างมุมมองนะฮะ อยู่ที่ เราศรัทธานะฮะโอ้โห กระดิ่งเรียกทรัพย์เรียกคนมาดูหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะอยากเก็บรายการสวยๆแบบนี้อยากเก็บรายการไหน พระเกจิท่านไหนทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจะพารับชมนะฮะถ้ามีเดี๋ยวจะขึ้นให้ชมขึ้นให้รับชมสวยๆแบบนี้ ไม่เก็บถือว่าพลาดนะฮะสำหรับวันนี้ ไปแล้วมีอยู่5เหรียญ1 2 3 4 5 6 6กับเหรียญแบล็คเหรียญนี้ มีแต่เนื้อ สวยๆนะฮะ ประกันแท้ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ0614301993ทักมาได้เลยนะฮะหรือโทรมาได้เลยนะฮะ ไม่อยากจะวางสวยมาก เงาวับจับใจสวยๆดำๆดุๆแบบนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ